สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้าน Story View นะครับ ก็ เราจะมารีวิวตัว Emonda นะครับ ก็หลังจากที่ใช้งานไปเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าผมใช้ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวไงผมเปิดดูใน Garmin เลยดีกว่า พอดีว่าผม track ไอตัว Emonda ของผมไปอะนะ ว่าใช้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ครั้งแรกที่ใช้เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 30 October ก็ตุลาเนาะโอ้1วันก่อนวันฮาโลวีนครับผมก็ กี่เดือนแล้วอะ เดือน 10 11 12 1 2 ก็ โอ้เกือบ 5 เดือนแล้วเนี่ย ครับผมก็ในวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Story View สาขา 2 นะครับผม ก็อยู่กับนี่ครับพี่ต้นครับผม
สวัสดีครับ
ครับก็ยังไงก็ติดตามYouTube Channel ของแกได้นะครับที่ Story View Channel นะครับผม
ช่วงนี้ไม่ว่างลงเลยครับช่วงนี้
<laughs> ครับผมก็ครั้งที่แล้วก็ปั่นกับกลุ่มพี่ต้นผมก็ลงให้ใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ๋อ
ครับก็ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาถามความคิดเห็นเรื่อง Emonda จากตัวที่เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติอย่างพี่ต้นนะครับผมก็สำหรับผมก่อน ตอนแรกที่เราขายมาโดนไปเนี่ยจุดปัญหาที่ผมมีเลยเนี่ยที่เคยบอกไว้ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาหลักๆของมาโดนของผมก็คือมันคือเครื่องยนต์ดีเซลใช่ไหมครับก็คือมันออกตัวช้ามันเร่ง มันเร่งไม่ค่อยไปอ่ะคือถ้าใครขับ รถดีเซลกับเบนซินมาก็พอเข้าใจเนาะว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมการออกตัวนะครับผมก็ Emonda เนี่ยมันก็ แก้ไขในเรื่องของการที่ออกตัวได้เร็วขึ้นนะครับก็ สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ย เวลาปั่นกลุ่มเนี่ย ใช้ Emonda มันกลับไม่หลุด เพราะว่าด้วยความที่ว่าคือผมอาจจะแบบว่า เป็นนักปั่นมือใหม่ที่ไม่สามารถจี้เขาได้แบบ ไปตลอดทางคือมันจะต้องมีช่วงที่มันจะต้องยืดบ้างแต่ Emonda เนี่ยเวลามันไล่เข้าอ่ะมันไล่เข้าง่ายกว่ามาโดนเพราะมาโดนเนี่ยเวลาไล่เข้าแล้วคือมันหมดจริงๆครับผม ในทางที่ ถ้าถามว่าเอาไปขึ้นเขาเนี่ยผมเอา Emonda ขึ้นเขามาแล้วนะทีเนี้ยโจทย์มันอยู่ที่ว่า Emonda เป็นรถขึ้นเขาแล้วมันขึ้นเขาต่างกับมาโดนยังไง Madone เนี่ยขึ้นทั้งพระธาตุดอยตุงพระธาตุดอยสุเทพ ผมก็เพิ่งเอา Emonda เนี่ยไปขึ้นพระธาตุดอยตุงมานะแต่ feeling ที่ขับเนี่ยผมว่ามันก็แทบไม่ต่างอะไรกันเลยผมว่ามันก็เหนื่อยเหมือนกันนะขึ้นเขามันก็ไม่ได้แบบว่าจะสบายอะไรนี้อย่างเงี้ยนะครับผมตอนขี่ผมว่าเอ๊ะ มันก็ไม่เห็นจะแตกต่างแต่พอกลับมาดูใน Strava จากที่เราเคยใช้ Madone กับที่ใช้ Emonda เนี่ย หายไป10นาทีอันเนี้ยมันก็อาจจะพูดยากนิดนึงเพราะว่าณวันที่ผมขี่ Madone เนี่ยน้ำหนักตัวผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ85แต่วันที่ผมมาขี่ Emonda แล้วเนี่ยน้ำหนักผมลงไป10กิโลนะมันก็เลย75คือมันเวลามันก็เลยหายไป10นาที แต่ความเหนื่อยอะผมว่ามันก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ครับผมก็ มาสู่โจทย์ของคำว่าทางลาดเนาะว่า feeling ทางลาดกับ ระหว่าง Madone ที่แบบว่าแบบไหลๆMadone นี่ไหลจริงนะแบบคือแบบว่ามันแทบไม่ต้องเติมทางลาดตามกลุ่มยิ่งแบบอย่างกลุ่ม Story View อย่างเงี้ยนะครับผมคือแบบโอ้โหคือสวรรค์เลยอะ ทีนี้เรามาเอา feeling ของ Emonda มาบ้าง ผมว่ามันก็ไม่ค่อยเติมเยอะนะมัน แต่ถามว่ามันจะแตกต่างไอ้ความไหลเนี่ย เวลาเราลงเนินเวลาลงเนินลงเขาเนี่ย Emonda เนี่ยมัน ผมว่ามันไม่ค่อยไหลเท่ากับ Madone นะเพราะว่าตอนที่ เอาลงจากพระธาตุดอยตุงมาเนี่ยผมจำ feeling ที่เอา Madone ลงได้เลยนี่โหแซงแทบจะทุกคันเลยนะครับคือทางที่คือมันอาจจะเป็นรถหนักเนาะมันก็เลยแบบว่าทำให้แบบ ลงได้ค่อนข้างเร็วอะไรเงี้ยครับแต่ Emonda นี่คือตอนลงนี่ก็ลังท้ายสุดเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะความกลัวของผมด้วยเวลา ลงเขานะครับผม ก็โดยรวมนะโดยรวมสรุปนะผมว่าเป็นรถที่ผมชอบมากนะคือ ผมว่ามันเหมาะกับมือใหม่อะมันคือมันไม่ต้องการความเข้าใจในเหมือน Madone อะคือคุณขี่ Madone คุณต้องรู้นิสัยมันอะว่า Madone เนี่ยมันต้องขี่ยังไงใช่ไหม Madone เนี่ยมันออกตัวช้าใช้ cadence สูงๆขี่ไม่ไปต้องใช้ cadence ต่ำ อย่างเงี้ยคือกว่าคุณจะเข้าใจตรงนั้นกว่าคุณจะขี่สนุกก็ใช้เวลาแต่ Emonda เนี่ย คุณขี่ปุ๊บคุณก็สนุกเลยอะนะผมสรุปไว้ว่าอย่างนี้ว่าถ้าเกิดแบบ สำหรับไม่รู้นะผมว่า สำหรับผมนะผม consider ของตัวผมเองเป็นมือใหม่ผมว่ามันก็เหมาะกับมือใหม่อะเดี๋ยวเรามาถามพี่ต้นดีกว่า ว่าระหว่าง Emonda อันเนี้ย เดี๋ยวคุณจะได้ฟังในอีกส่วนหนึ่ง ถ้าถามนักกีฬาของเชียงรายนะที่เป็นนักกีฬาแบบอย่างป๋อมเองอย่างเฟรมเองอย่าง น้องแบงค์ ส่วนมากนี่ชอบมาโดนหมดนะ เออแปลกไหมอ่ะแต่ทำไมผมขี่แล้วผมรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับมันเดี๋ยวไงเราลองมาฟังจากพี่ต้นดีกว่าเนาะครับก็พี่ต้นระหว่างมาโดนกับ Emonda พี่ต้นชอบคันไหนมากกว่ากันครับพี่
คือเมื่อก่อนเคยขี่ทรง Emonda เนาะEmonda เนี่ยมันจะคล้ายๆกับทรง Madone รุ่นเก่า นะครับ ถ้าเป็น Emonda ถ้าอย่างทรงรุ่นปัจจุบันอ่ะถ้าจะให้ขี่ทางเรียบสนุกนะครับมันต้องใส่ล้อขอบสูง ช่วยในการขี่ทางเรียบ Emonda กับ Madone เนี่ยคือน้ำหนักมันต่างกันอยู่ละ Emonda มันเบากว่าความรู้สึกว่าการกระแทกพุ่งมันพุ่งกว่า Madone อยู่ละนะครับแต่ Madone อ่ะที่ชอบขี่คนถ้าคนที่ชอบขี่ความเร็วสูงๆ นะครับไม่ใช่ว่าผมปั่นเร็วนะแต่ว่าบางทีเราขี่ความเร็วลอยๆประมาณ40บวกเงี้ยครับ Madone จะทำความเร็วได้ดีกว่าแล้วก็เสถียรกว่า นะครับคือพูดง่ายว่าสามารถคงความเร็วได้ดีกว่า Emonda อย่างส่วนตัวที่ชอบรถ aero ชอบรถทรง aero ก็คือใจเทมาให้ Madone มากกว่าใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพี่ไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่
มาโดนอยู่แล้วนะครับ ครับ
ครับน้ำหนักรถเท่าไหร่ก็คือ8โลบวกลบก็คือไม่ซีเรียสโอเค
ครับ
ขี่ได้นะครับแต่สำหรับส่วนตัวเนี่ยชอบไปทาง Madone มากกว่า
ครับ <laughs> ใช่แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยปัญหาของผมก็คือว่าแบบขี่มาโดนแล้วรู้สึกมันเหนื่อยกว่าคือมันอาจจะเป็นเพราะว่า
<laughs> ครับผม
เราอาจจะยังแบบว่าไม่รู้ทริคในการที่จะออกตัวให้ไวจากตัวของมาโดนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
คือผมจะมีปัญหาเวลาแบบถ้าไปแบบคือเราอยู่เชียงรายอย่างเงี้ยเราอยู่เชียงราย เดี๋ยวจะเป็นคำถามต่อไปเนาะแต่ผมมองว่าเราอยู่เชียงรายเนี่ยถ้าเราอย่างเช่นผมไปเส้นทางรวมมิตรอ่ะผมมีความรู้สึกผมเหนื่อยกว่าเพื่อนนะเพราะว่าเนื่องจากว่าคือปัญหาของมือใหม่คืออะไรรู้ไหมคือเวลาเราลงเนินเนี่ยเราจะลงกันไม่เร็วใช่ไหมเพราะเราจะกลัวกันหมด
ครับ ยืดยืด ยืดจะยืดตอนลง
จะยืดตลอดดังนั้นเนี่ยพอเราลงเนี่ยเราไม่สามารถใช้ศักยภาพของมาโดนได้เต็มที่เราก็จะต้องไปไล่เข้าไอตอนไล่เข้าเนี่ยคือหมดทุกที
เพราะเราไล่5 ครั้งเราก็ไม่ไหวแล้วครับคือข้างหน้าคนข้างหน้าเขายืดไปขี่ความเร็วเท่าเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
แต่เราเนี่ยช้าเร็วเร่งเข้าช้าเดี๋ยวเร่งเข้าคือเราจะใช้แรงเยอะมันทำให้แรงเราหมดไวกว่า
ครับ
แค่นั้นนะครับแต่ถามว่าคืออย่างทางกะหรี่มมิตรใช่ไหมครับมันเป็นทางขึ้นลงเนาะคือ สำหรับรถที่มีน้ำหนักเยอะอาจจะเป็นปัญหาสำหรับหลายคนที่แบบว่าเวลาขึ้นเนิน ขึ้นเนินมันก็ช้าละ
ครับ
ยืดแล้วแต่พอข้างหน้ามันลงไปแล้วเรากำลังจะลงตามอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ช่วงห่างตรงนั้นอ่ะมันเยอะ
ครับ เคยมีคำกล่าวไว้ว่าอย่างเงี้ยครับถ้าสมมุติว่าเราอยู่กรุงเทพเนี่ยขี่แต่สนามฟ้าเนี่ยเขาบอกเขาแนะนำมาโดนแต่ถ้าอยู่อย่างพื้นที่เชียงรายเนี่ยเขาแนะนำ Emonda แต่ทำไมคนแม้นักกีฬาในพื้นที่ในเชียงรายเนี่ยแทบจะไม่มีใครใช้ Emonda นะมาโดนกันทั้งนั้นนะครับผม
Emonda หลักๆก็จะมีตัวเขาจ๋าๆที่ชอบ
อืม
Emonda ก็คือน้องเฟรม
อืม
น้องเฟรมนี่คือขี่ Emonda อย่างเดียวเลยนะ
ครับครับ
น้องเฟรมนี่ไม่เอามาโดนใช่ครับก็คือถือว่า
ไม่เอามาโดนเลยใช่ไหม
Emonda ตัวใหม่ถือว่าเป็นตัวออลาวที่ถือว่าครบเครื่อง
ครบเครื่องครับผม
ใช่ครับถือว่าครบเครื่องแค่ใส่ล้อ ตัวล้อช่วยไปอีกนิดนึงก็คือถือว่าจบอะ
อืมครับใช่
ถือว่าจบอะครับถือว่าจบกว่าสำหรับสายที่สายเบาด้วย
ครับ
ถ้าสายเบามาเล่นมาโดนเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เบาอะแต่ถ้าสายเบาเนี่ยคือ Emonda จะจบกว่า
ครับครับ
จบกว่าจริงๆเป็นออราวที่ถือว่าตัวใหม่ที่ทำมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ perfect มากครับ
ครับ ตอนนี้นะครับต่อให้ใครอยากได้ Emonda เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆนะครับเพราะของขาดนะครับผม
ของขาดไม่พอราคาขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
เอ๊ะมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อ๋อมีตัวหนึ่งพอดีเลย ใช่ครับผมถ้าสนใจไซส์นี้ไซส์54ครับผม
54 54
ก็ถ้าสนใจนะTrek เนี่ย Emonda เนี่ยลองติดต่อพี่ต้นเดี๋ยวผม จะทำลิงก์Facebook ให้อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะเข้าไปดูที่ description หรือไม่งั้นเดี๋ยวผมขึ้นด้านล่างของหน้าจอได้เลยนะครับผม
ได้ครับได้
ครับผมก็ถ้าตอนนี้ถ้าสมมุติว่า Emonda ถ้าจะต้องรอของประมาณกี่เดือนครับผม
ช่วงนี้ยังตอบไม่ได้ครับ
ยังตอบไม่ได้ <laughs> แต่เท่าที่ผมสอบถามมานะ Project One นะถ้าเฟรมเนี่ย4 เดือนแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาทั้งคันเนี่ยปีหนึ่งนะตอนเนี้ย คือคิดดูแล้วกันมันขายดีไม่ขาย คือถ้าจะเอาก็ต้องตัดสินใจเลยอะ
<laughs>
<laughs> ครับผมได้ครับพี่ต้นขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ ครับผมก็เราสัมภาษณ์นักปั่นทีมชาติไทยอีกท่านหนึ่งนะครับก็จ่าเบสของเรานะครับก็ขาแรง นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
คำถามเลยก็คือครับ Madone หรือ Emonda ครับ
อ่า ถ้าถามผมถ้าจะเทียบระหว่าง Madone กับ Emonda เนาะผมจะเปรียบเทียบเรื่องถ้าคนชอบแบบว่าสายเบา ก็ต้องเรียกว่าเป็น Emonda เนาะพี่
ครับ
Emonda จะแตกต่างกันที่น้ำหนักครับ น้ำหนักเบา ส่วน Madone ก็จะ แต่งยังไงก็น้ำหนักจะเยอะกว่า Emonda อยู่ดี
มันสมควรเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับด้วยสไตล์ของรถ
รถ aero
aero กับตัว all round เนาะซึ่งเป็น all round ก็ได้ก็ว่าได้ เรื่อง ผมถ้าจะเปรียบอีกทีนะ การขี่อะ Madone ผมว่าน่าจะเปรียบเทียบถ้ารถยนต์ก็เป็นสไตล์10 ล้อนะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าแบบวิ่งความเร็วสูงๆแช่ๆ Madone ก็จะ ขี่ผมว่าขี่โอเคกว่าเยอะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบเป็นพวกสไตล์เบาๆอันนี้ก็จะเป็นรถ ประมาณรถเก๋งออกตัวคล่องๆรถเร็ว ก็ ประมาณนี้ครับ
ครับ
ที่ผมชอบ
แต่ทำไมมีคนหลายคนบอกผมนะเฮ้ยเราอยู่เชียงรายกันเนี่ยต้อง Emonda ดีกว่า
Emonda ดีกว่า
แล้วแต่ทำไมนักปั่นอันนี้คือผมสงสัยมากนะผมเวลาแบบว่าไปที่ไหนเขาบอกเฮ้ยเราอยู่เชียงรายเนี่ยใช้พวกรถเขาๆดีกว่าแต่เรามาดูนักกีฬานะใช้
อยู่เชียงราย อ๋อ
Madone ใช้ aero กันทุกคน
อืม <laughs> ถ้าอยู่เชียงรายผมว่า ด้วยพื้นที่ด้วยเนาะมันอาจจะตอบโจทย์กับ Emonda มากกว่าเพราะว่าทางอยู่เชียงรายมันไม่ค่อยได้มีทางลาดให้ปั่นมาก
ครับครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าคนเริ่มปั่นใหม่ ผมว่ามองว่า Emonda น่าจะปั่นได้ง่ายกว่า อย่างที่พี่บอกไม่ต้องใช้ความเข้าใจเรื่องเฟรมหรือว่าเรื่องรูปทรงมันมากนักคือ Emonda จะปั่นง่าย
อืมครับ ครับ
ปั่นได้ทุกที่แต่มาโดนมันขึ้นชื่อว่าเรื่องน้ำหนักมันจะเยอะหน่อย เราก็ต้องเข้าใจ
ครับ
feeling การปั่นของมัน
ครับ วันที่ไปทำ PR น้ำตกขุนกรนี่ใช้มาโดนหรือ Emonda ครับ
เอ๊ะตอนนั้นผมเป็น มาโดนสี่น่าจะเป็น
อ๋อ
มาโดนสี่ตัวต่ำกว่านี้เยอะครับเป็นมาโดนสี่รุ่นเริ่มต้นคาร์บอนด้วยครับตอนนั้น
ครับ อ๋อครับ
ที่เอาไปทำ PR กับน้องเฟรมครับน้องเฟรมจะใช้ Emonda ผมจะใช้มาโดนสี่
เอออ๋อ <laughs> เดี๋ยวไปดูได้ในคลิปวันนั้นนะ
ย้อนดูในคลิปก็ได้ครับไปขี่กับพี่ต้น
ได้ใช่
ก็วันนั้นเลยครับที่ทำ
ครับ
PR กันก็คือวันนั้นที่เร็วที่สุดของผมแล้ว
<laughs> อ๋อที่โลไปด้วยใช่ไหมโล
ที่โลเขาขี่ ควงขาเล่นอยู่ด้านหลังครับส่วนผมกับพี่ต้นไปทำคอนเทนต์กับน้องเฟรม
อ๋อครับ PR กันนะครับ ครับครับ
ใช่ครับประมาณนั้น
ได้ครับผมขอบคุณมากครับจ่าเบสครับครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่